ฟร้องค์ เลอเบิฟ อดีตกองหลังตำนานเชลซีออกโรงเตือนทีมเก่าว่า อาจสร้างปัญหามากกว่าผลดี ถ้าดึงตัวอเลฮานโดร การ์นาโชจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีม การ์นาโชเพิ่งถูกแจ้งให้ย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด หลังมีปัญหากับรูเบน อาโมริมเมื่อปลายฤดูกาลที่ผ่านมา แต่เจ้าตัวยืนยันชัดอยากค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกต่อไป เชลซีเคยพยายามเจรจาคว้าตัวเขามาแล้วในเดือนมกราคม และตอนนี้มีรายงานว่ากำลังลุยอีกครั้ง โดยการ์นาโชตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับสิงห์บลูส์ได้เรียบร้อย เหลือเพียงตกลงค่าตัวกับแมนยูไนเต็ดซึ่งตั้งไว้ราว ห้าสิบ ล้านปอนด์ แต่เลอเบิฟมองว่าเชลซีต้องคิดให้รอบคอบ เพราะแม้จะเสียโนนี่มาดูเอเก้ให้กับอาร์เซนอล แต่ก็ยังมีแนวรุกคุณภาพเพียบ ไม่ว่าจะเป็นเปโดเนโต โคลพาลเมอร์ เอสเตวาน เจมี่กิตเทนส์ และเจ้าเปโดที่ถอยตามมาปั้นเกมได้ เขากล่าวกับ อี เอส พี เอ็น ว่าไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเชลซีต้องสนการ์นาโช โดยเฉพาะเมื่อมีนักเตะฝั่งซ้ายอย่างกิตเทนส์ที่โชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจมาก เลอเบิฟเสริมว่าหากต้องจ่าย ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์เพื่อซื้อนักเตะในตำแหน่งที่มีตัวเลือกดีอยู่แล้ว มันอาจไม่คุ้ม และการมีนักเตะเกินความจำเป็นก็เสี่ยงสร้างปัญหาในห้องแต่งตัว โดยเฉพาะเมื่อนักเตะไม่ได้ลงเล่นและเริ่มไม่พอใจ ซึ่งอาจกระทบต่อบรรยากาศในทีมได้ สรุปคือแม้การ์นาโชจะเป็นแข้งพรสวรรค์สูง แต่ในมุมของเลอเบิฟการเซ็นสัญญานี้อาจเป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้เชลซีมากกว่าการแก้ปัญหาแฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ